แม่นไผเขียนบทมาโหดกับอายคักแท้ มีแต่อกหัก ถึกทิ่มยามใดก็สร้าง หัวหักมักหลายสุดท้ายก็เป็นหลายต่างหากแท้คงบ่มีทาง คนบางเวลา ของเขาเท่านั้น เจ็บจนชินละวินน้ำความหักละมีแต่คนคักคักทิมอายคือเก่าเลิกเกิดบ่ดีชีวิตนี้แต่เก่าก็ตั้งหูนเจ้าบักอกหักนี่นะ เวลาลวง ลาลวงช่วงเป็นเมาขึ้นไม่สาวใดก็อยากคอยน้อคอยผู้ใคร สมใจเจ้า ตาไว้เซินหนีมาไอ้เซินไปเป็นเงื่อนไขเพียงอายอนาใจเสียสงสัยสิกลายเป็นควายเมื่อสาวสาวสวยๆตัวกันคักขนาด ไอ้บ่ทันโดนเกิดมาบ่เบิดตาต้องลองลงเรียนถึงบ่มีใบประกาศว่าเธออกหักมา ปล่อยคงอีกบ่โดน ผู้พวกหลายคนละจบการศึกษามีภรรยาเป็นตัวเป็นตนแต่คนของอายทรงสิอีกโดนจบหลักสูตรนี้บ่มีไผสน
Test ทดสอบ
รับดูแลจนความหักใหม่สิมา ศึกษาไว้ ศึกษาไว้พร้อมแก้ขยับให้มาอย่ารักษาบ่ได้โรคหัวใจถึง
ขอต้อนรับแฟนเพลงพี่น้องสายสารเฮาผู้มาเหตุงานในเขตพัทยา เข้าสู่ลานบันเทิงตรงนี้ของทีมงานประถมบันเทิงศิลป์ครับหมอลำเมืองขอนแก่นมาอีกแมตช์มาอีกรอบ นำความมวลความซื่นมาฝากพี่น้อง เหน็ดเหนื่อยจากการทำงานนะครับวันนี้ประถมบันเทิงศิลป์ครับ มอบความมวลความซื่นให้พี่น้องป้าช่วยผ้ามวล เครื่องดื่มช้างทุกจุดเราด้วย พี่น้องผู้พ่อก็มาหอดตอนนี้หาหม่องจอดรถจอดลาอยู่เอาฝ่าเอาเข้าสู่ด้านในเด้อบัดนี้สิได้เบิ่งหมอหลองหมอลำ เบิ่งหมอหลองหมอลำแล้วก็เข้าสู่ช่วงคอนเสิร์ตงานเพลงลูกทุ่ง สิได้มอบความสุขให้แฟนเพลงพี่น้อง ขอบคุณท่านเจ้าของสถานที่ตรงนี้อีกครั้งนะครับเอื้อเฟื้อสถานที่ให้กับทีมงานประถมบันเทิงศิลป์ครับให้กับทีมงานป่าช่วย ขอบคุณทีมงานพี่ๆเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงาน
บ่ได้เบิ่งเด้อแป๊บหนึ่งเด้อแต่สิไปเบิ่งหน้าเวทีแล้ว
ของมาอยู่เป็นหมู่พี่น้องเนาะขอบคุณทุกความรักทุกแรงใจจากแฟนๆหมอหลอกหมอลำอาศัยพี่น้องเฮ้านั่นแหละครับมาเบิ่งมาแย่งให้การสนับสนุนจากใจจริงของทีมงานประถมบันเทิงศิลป์พร้อมกับทีมงานป่าช่วยเนาะกับขอบคุณพี่น้องแฟนเพลงแฟนครับทุกท่าน พี่น้องเฮาสายอีสานแน่ครับในเขตชลบุรีด้วยเนาะ ให้แรงใจกับศิลปินหมอหลองหมอลำเอาเป็นว่าทุกคณะนั่นแหละเนาะแฟนๆที่รักครับปฐมบันเทิงศิลป์หมอลำเมืองขอนแก่น กสิมีพี่น้องระเบียบพี่น้องรัตนศิลป์พี่น้องนุพานพี่น้องแก่นนาคร คำผุนสมจิตนะครับเป็นหมอลำจากเมืองขอนแก่นศิลปินภูไทยคำม่วงกาฬสินธุ์ครับทางเมืองภูไทยที่ภูไทยเพิ่นอีเมลกเสียงอีสานอุดรธานี พี่น้องสาวน้อยใจเกินร้อย หัวหน้าบอยสิริชัยหัวหน้าเดือนเพชรอำนวยพรทางมหาสารคามหนึ่งรุ่งที่วาน้องบัวลำพูหมอลำทุกคณะเป็นการสืบสานศิลปะของอีสานบ้านเฮาทางอีสานบ้านเฮาพี่น้องมีงานมีการเอิ่นใส่เอิ่นหามือนี่นำผลงานการแสดงมาบอกความสุขพี่น้องให้พี่น้องได้มวลได้ซืนจากประถมบันเทิงศิลป์กับนิทานเรื่องเมียทรยศพี่น้องครับเอาฉากแรกเนาะกับเมียทรยศเบิ่งหมอ
โอ้ยไปก่อนเด้อไปก่อนเด้อ